ฉันอยากมีเงินมากกว่านี้ฉันอยากจะรวยกว่านี้ฉันอยากจะซื้อรถคันใหม่อ่ะการทำงานของงานประจำเนี่ยเวลาเนี่ยมันกินไปหมดละตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 40,000 บาทเลยนะ
ใช่เกือบ 40,000 บาทเลยก็คือเป็นรายได้
passion มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็น business เลยว่า passive income ละเดี๋ยวจะพูดให้ฟังโอ้ยังไงนะบอกได้เลยเพื่อนนักออฟฟิศเพื่อนนักโรงงานนะเหมาคุณหมดมันเดี๋ยวว่าแต่มันแพงเลยนะมันไม่มีให้กินด้วยเนี่ยนะ
เงินหาง่ายมาก
มัน หาง่ายๆใช่
ดีไม่ดีเงินจะไล่ล่าหาเรา นะ
มันอยู่ที่เราเนี่ยจะมองหามันได้ไหม
วันนี้ก็เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วคะพี่บี
โอ้ EP ที่
เรามาไกลเหมือนกันนะคะ EP ที่ 14แล้วแล้ววันนี้นะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะคนที่ติดตามเรานะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รับข่าวดีนะคะจากทาง
14แล้ว ใช่
YouTube นะคะว่าเป็นเหมือนยูทูบเบอร์แล้วเนอะแล้ว
โอ้ย
มียอดวิวเนี่ยเป็นแสนอัพแล้วนะคะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามเราสองคนนะคะ
ครับขอบคุณมากๆเลย
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็จะเป็น EP ที่14แล้วนะคะแล้วก็หัวข้อในวันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่ว่าเราสามารถที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยให้เป็นเงินได้นะคะยังไงก็ไม่อดตายค่ะ
โอ้ใช่เลยจริงๆนะเนี่ยการหาเงินเนี่ยมันมีหลายช่องทางเลยนะน้องยูเนาะ
ใช่
มีหลากหลายวิธีคนก็จะคิดว่าเอ้ยเงินมันไม่พอใช้ฉันจะทำยังไงดีจริงๆแล้วเนี่ยเงินมันอยู่ทุกที่เลยเห็นไหมสำหรับพี่เนี่ยนะก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับก็คือการหาเงินจากงานประจำอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบแสนจะโรแมนติกแสนจะคลาสสิกอยู่แล้วนะคืออย่างนี้ทุกคนเนี่ยเวลาเรียนจบแล้วเข้าสู่วัยทำงานนะครับก็จะไปเตรียมหางานดีกว่ากันแล้วไปดูทำงานโรงงานทำงานบริษัททำงานออฟทำงานทุกงานที่นู่นที่นี่เยอะแยะเลยบางคนทำงานในกิจการที่บ้านอะไรก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเอาเวลาไปมากมายไปหาเงินแล้วก็จริงๆเลยนะจะบอกให้ฟังคือการทำงานประจำนะครับผมบอกได้เลยว่าคนบนโลกใบนี้เนี่ยประมาณมากถึง 85% เนี่ยก็จะอยู่ที่เลนส์นี้ แล้วตรงนี้เขาก็จะทำงานหาเงิน มีเงินเข้ามาใช้แล้วก็ใช้ไปประจำวันจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปเที่ยวไปกินข้าวนอกบ้านแล้วก็หมดแล้วก็หาใหม่มันเหมือนเป็นการ reset ไปเรื่อยๆแต่คำถามจริงๆเขาก็จะมีความแบบความอยากแก่นะว่าฉันอยากมีเงินมากกว่านี้ฉันอยากจะรวยกว่านี้ฉันอยากจะซื้อรถคันใหม่อ่ะแต่ว่าคือมันว่ามันไม่ได้แบบฝันนะเพราะว่าในการทำงานของงานประจำเนี่ยเวลาเนี่ยมันกินไปหมดละแต่ผมเรียกว่ากลับบ้านก็เหนื่อยแล้วไม่อยากทำอะไรเลยอันนี้ก็เป็นช่องทางคลาสสิกเลยนะซึ่งคนบนโลกเนี่ยจำนวนมากมันจะตรงช่องทางเนี่ยอันนี้คือช่องทางที่หนึ่งในการหาเงินละ
ของยูนะคะก็เราก็สามารถหาเงินนะคะจากสิ่งรอบตัวที่เรามีอยู่ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ยูทำเองเลยเป็นประสบการณ์ตรงนะคะก็คือยกตัวอย่างเช่นอย่างเรา
เอาอะ
มีบ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะแบ่งนะคะ ห้องนะคะให้คนอื่นเช่าได้เนอะตรงนี้ก็เป็นการสร้างรายได้เกิดรายได้ แล้วก็ไม่ปล่อยให้ห้องว่างเนี่ยมันว่างศูนย์เปล่าด้วยนะคะ
เอาสินทรัพย์มาทำประโยชน์เลยเนาะ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึงนะคะสำหรับคนที่มีรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะคะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ หรือจักรยานก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถที่จะให้คนเช่าได้เหมือนกันนะคะ ช่วงเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ย จอดไว้เฉยๆอ่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์เนอะแล้วก็ไม่สร้างรายได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปให้คนเช่าเนี่ยรับรองว่าต้องมีคนสนใจแน่นอนนะคะ
เออใช่
คนเขาไม่ได้อยากจะแบบว่าซื้อเป็นเงินก้อนนะคะ หรือว่าเขาไม่มีนะคะ แล้วเขาต้องการใช้ในยามจำเป็นเนี่ย หรือว่าอาจจะต้องใช้เป็นขับมา Uber อย่างเงี้ยเนอะเขาก็สามารถที่จะมาเช่ารถของเราได้นะคะ มันก็เป็นการ
โอ้ตรงนี้
สร้างรายได้จากของที่เรามีอยู่แล้วค่ะ
ใช่ของที่มันที่ของเรามีอยู่แล้วนะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์มันจอดอยู่เฉยๆนะให้สินทรัพย์ของเราทำงานหาเงินให้กับเราเออฉันทางนี้ดีไอ อ่ะของพี่มีอย่างนี้เว้ยขายของเก่ากิน คืออย่างนี้ เป็นวลีเด็ดเลยนะคือขายของเก่าหรือว่าของเขาเรียกว่าของมือสองของ
ค่ะ
second hand นะ
ค่ะ
คือพวกแฟชั่นพวกดาราพวกอะไรเงี้ยบางทีโอ้ซื้อของมาเต็มเลยเต็มบ้านรกบ้านเป่งเลยว่ะคืออย่างนี้มันแปลกตรงที่เวลาเรามีบ้านหรือมีห้องเนี่ยเราก็ดูห้องมันโล่งๆก็สวยดีนะเฮ้ยโรคจิตนิดนึงอะไรเงี้ยฉันอยากจะซื้อของ
โล่งไป
เออมันอยากจะซื้อของให้มันเต็มๆอะไรเงี้ยแล้วเงินเนี่ยนะมันก็ไปจมตรงนั้นเยอะแยะเลยใช่ไหม เราก็เอ้ยเอาของพวกนี้มาขายดีไหมมันก็มีเป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่าเอาไว้ว่าเปิดท้ายขายของที่เมืองไทยใช่ไหมไปอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยอังกฤษก็ขายของเลยฝรั่งฝรั่งเรางัดมาขายกันนะโอ้เยอะแยะไปหมดเลยบางทีเราไม่ได้ใช้ด้วยหรือใช้แค่ครั้งสองครั้งใช่ไหมหรือบางทีเราไปขายในออนไลน์ก็ได้เออไลฟ์ขายของเลยอย่างเนี้ยก็มีแม่ค้าออนไลน์พวกเนี้ยตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแหละน้องอยู่
อันนี้นะคะก็จะเป็นการหาเงินจากความชอบนะคะ หรือทักษะพิเศษของเรา อันนี้ยูก็ทำมาเหมือนกันนะคะสมัยตอนที่ยูยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย
โอ้โห อ่ะ
เราก็เป็นคนชอบสอนเนอะเราก็งัด skill ความชอบสอนของเราเนี่ยออกมาเราก็สามารถที่จะหารายได้พิเศษโดยการที่รับติวนะคะติวนักเรียนโดยเวลาเขาสอบเข้าด้วยความที่แบบเป็นดีกรี
เนี่ยเด็กเรียนเก่ง
เป็นเด็กเรียนเก่งโรงเรียนดังเราก็อาศัยดีกรีของเราตรงนี้
อ่าใช่หาประโยชน์ได้หาประโยชน์ได้
ใช่ไหม เราก็หาประโยชน์ตรงนี้ได้เหมือนมีเหมือนโอเคแล้วคนก็สนใจแล้วเราก็ได้สอนเนอะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นทักษะที่เราชำนาญเนอะไอตัวอย่างการสอนนี่มันเป็นประสบการณ์ของยูด้วยไงถ้าใครที่มีความสามารถในการทำอาหารอย่างเงี้ย
อ่า
ก็สามารถที่จะทำอาหารนะคะในเวลาว่างนะคะแล้วก็เอาไปขายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นขายเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนที่ทำงานลองคิดเล่นๆนะคะพี่บีถ้าสมมติว่าปกติแล้วเราอยู่ที่เนี่ยแซนด์วิชเนี่ยประมาณ
อืม อืม
3.5 ปอนด์เนอะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นนำเสนอเพื่อนว่าเนี่ยลองเป็นอาหารไทยไหมดีกว่าซื้อแซนด์วิชใน
ใช่ อ่า
Sainsbury's หรือ Waitrose เนี่ยนะคะก็ 3.5 เนี่ยถ้ามีเพื่อนสนใจ10คนเนี่ยเท่าไหร่นะคะ
35พอแล้ว
35แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยวันทำงานมี 26วันใช่ไหมนี่ก็เป็น900กว่าปอนด์เลยนะคะ
โอ้โหเยอะแยะเลยนะ ใช่ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ40,000 บาทเลยนะ
ใช่เกือบ 40,000 บาทเลยก็คือเป็นรายได้
โอ้โห
ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นเกิดจากทักษะที่เราชำนาญอยู่แล้วด้วย ก็คือเราก็ชอบอยู่แล้วเป็นความชอบส่วนตัว หรืออันนี้เด็ดมากก็คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบเล่นเกมใช่ไหม
อืม อ่า
ชอบเล่นเกมเนี่ยก็เล่นได้นะคะไม่ผิดแล้วก็สามารถที่จะเล่นเกมแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยเดี๋ยวนี้เขามีสตรีมเมอร์
เออ ทำเป็นซีเป็น YouTube ยูทูบเบอร์ไปเลยก็เป็นรายได้เข้ามาเลยเนาะ
อ่า รายได้แล้วก็มีผู้ติดตามอาจจะได้รายได้จาก YouTube
เออใช่เจ๋งไปเลยไอเนี่ยไอ
เออ
hobby ที่ต้องอยู่พูดเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีงานประจำที่เราทำเนี่ยเป็นเพราะอาจจะแบบเราเรียนมาเราเรียนจบเรามีความรู้ด้านนี้แต่บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเออบางทีสิ่งที่เราชอบอาจจะเป็นชอบวาดภาพ
อ่าใช่
ชอบ ทำดนตรีชอบเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้ว
เหมือน งานประจำไม่ใช่สิ่งที่เราแบบชอบมากใช่ไหม
อ่าใช่
ว่าเรามีแบบความชอบ hobby ที่เราชอบมากๆเนี่ยเราก็เอามาทำ
ใช่ แล้วไอ้ความชอบตรงเนี้ยมันทำเป็นเงินเป็นทองได้อันนี้เนี่ยเอางานอดิเรกเนี่ยคืออย่างนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังคืองานอดิเรกหรือความชอบส่วนตัวนะครับพอเริ่มไปทำไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็มาจากพฤติกรรมก่อนพฤติกรรมนะทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มจะเป็นเปลี่ยนเป็นนิสัย
งานอดิเรกได้ อ่า
พอนิสัยแล้วก็บวกเวลาเข้าไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเป็นความเคยชินกลายเป็นตัวคุณเองแล้วก็พอคุณเริ่มลุ่มหลงหลงไหลเนี่ย passion มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็น business เลยว่า passive income ละเมื่อกี้น้องยูก็พูดให้ฟังเอ้ยฉันชอบทำกับข้าวนะแต่ว่าจริงๆเขาอาจจะเป็นพนักงานบัญชีนะแล้วก็ไอ้ทำกับข้าวอยู่บ้านแล้วก็เราไปให้เพื่อนชิมให้เพื่อนชอบไว้ได้เอามาฉันขายอยู่อะไรเงี้ยเพื่อนก็เออดีเหมือนกันราคาก็ไม่แพงแล้วก็เออมันก็อาหารหลากหลายด้วยยิ่งอยู่สมมติเราอยู่ในอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยทานนี้เงินตรงนี้ไปซื้อแซนด์วิชซื้ออะไรน่าเบื่อชิบเป่งเลยก็กินข้าวกะเพรากินอะไรของน้องอยู่ใช่ไหมแล้วคราวนี้เนี่ยพอทำไปเรื่อยๆมันก็เริ่มความชอบก็เริ่มขยายใหญ่โตเข้ามาทำอันนี้เป็นพักละขายออนไลน์เริ่มจากสร้างเว็บไซต์ก่อนเลยนะคราวนี้ในเว็บไซต์ของตัวเองเลยเว้ยลูกค้าเข้ามาซื้อผ่านเว็บโอ้ยคนนี้ทำไม่ทันเลยนะ
ค่ะ เริ่ม
เยอะชิบเองแล้วเออเริ่มแบบจริงจังแล้วเผลอๆอาจจะต้องไปเรียกน้องชายมาให้แกมาช่วยฉันแพ็คของสิเผลอๆไปจิกแฟนมาแกรีบมาเดี๋ยวนี้เลยมารีบปั่นจักรยานไปส่งหน้าบ้านนี่เขาสั่งมาเต็มเลย60ล็อกอะไรเขาว่าไปใช่ไหมแล้วมันก็จะค่อยๆขยายตัวเฮ้ยตอนนี้ฉันมีเงินเป็นล่ำเป็นซำแล้วจดทะเบียนธุรกิจไปเลยจริงๆเนี่ยนะ on top of it เลยพี่จะบอกได้ฝากคือพี่ก็กลับไปเมืองไทยไปเดินพารากอนเดินห้างนะก็ไปเจอร้านหนึ่งชื่อขอเอ่ยชื่อนิดนึงไงชื่อ After You
อยู่
เออแล้วพี่ไปกินน้ำแข็งใสปั่นเนี่ยนะแล้วอาจจะมีเฉาก๊วยนะมีเฉาก๊วยแล้วก็มีนมข้นหวานราดไว้แล้วก็ราดด้วยเฮลซ์บลูบอยก็มีไอ้บิงซูขึ้นมาโอ้โหมันโคตรดีจังเลยกินเข้าไปรสชาติเหมือนกันเป๊ะเลยตอนเด็กๆกิน
มันละมุนหรือเปล่าพี่บี
เอ้ยแต่บิลแต่ตัวเลขมาเลยจาก10 บาทหรือ20 บาทมันเปลี่ยนเป็น200แม่เจ้าคือนี่มันเป็นการเพิ่ม value นะและเดี๋ยวจะบอกว่าที่เขาทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมเขาจดทะเบียนเป็นบริษัทไม่พอเขาจดลิขสิทธิ์การค้า
เออ
เขาเข้าตลาดหุ้นแล้วก็เขาก็เริ่มขายแฟรนไชส์เลยเนี่ยเป็นการเริ่มในการต่อยอดแบบเริ่มจากแค่ความชอบเท่านั้นเองเนาะ
พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการที่เรามองจากที่ตัวเราเนอะทีนี้เราลองมองจากคนรอบตัวบ้างนะคะว่าเราสามารถที่จะทำเงินทำทองได้ยังไง
อืม เริ่มมองเพื่อน เริ่มมองหาชาวบ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
นะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมองความต้องการของคนรอบตัวเราให้เป็นนะ อย่างจริงๆแล้วเรื่องของอาหารก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนบางคนเนี่ยทำอาหารไม่เป็นทำอาหารไม่เก่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราทำได้อย่างเงี้ยมันก็เราสามารถที่จะเอาความสามารถของเราเนี่ยที่เราทำอาหารได้เนี่ยก็คือขายอาหารให้กับเพื่อนได้เนอะซึ่งตรงนี้ก็ตอบสนองความต้องการของเขา
อ่า ใช่
ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยเขาอาจจะมีกิจที่จะต้องย้ายบ้านขนของอย่างเงี้ยแล้วเรามีรถอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เสนอตัวเองไปช่วยขนของได้ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาได้นะคะ
ใช่
หรือแม้กระทั่งเนี่ยอยู่ที่อังกฤษเนี่ยอยู่เมืองนอกเนี่ยบางทีของบางอย่างมันหายากมากเลยนะคะ ยิ่งเป็นของที่มาจากเมืองไทย original เนี่ยมันไม่มีขายง่ายๆที่นี่เราอาจจะเกิดไอเดียที่จะเอาของจากเมืองไทยแล้วก็มาขายออนไลน์อย่างนี้ก็ได้มันขาดตลาดเนอะมันซื้อยากเนอะ
อันนี้ก็มองรอบๆตัวแล้วมองลองมองไปมองเพื่อนบ้านก่อนมองจากเพื่อนตัวเองมองจากเพื่อนร่วมงานนี่มันขาดอะไรมันอยากได้อะไรเราสิ่งที่เรามีอะนะหรือสิ่งที่เราทำได้ไปสนองมัน
อะไร ใช่ค่ะ
เขาก็ happy ใช่ไหมอ่ะ happy เออฉันเดินออกไปต้องไปนั่งซื้อนู่นซื้อนี่ก็ได้แซนด์วิชได้เบอร์เกอร์มาเบื่อๆกินทุกวันเลยลองเปลี่ยนเป็นข้าวมันไก่เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม ก๋วยเตี๋ยวเรือ พอคิดเหมือนกันเนี่ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
โอเคก๋วยเตี๋ยวเรือในเมืองไทยเนี่ย everywhere พี่บอกเลยข้าวมันไก่เนี่ยทุกที่ข้าวถนน
ใช่
ธรรมดาเพน
แต่ที่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
โอ้โหข้าวมันไก่นี่คือเป็น rare item เลยอ่ะ
คือแบบ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เลือดเอามาจากไหนดี
ก็ต้องรีบถามเลยพี่แกเอามาจากไหนวะไปทำได้ยังไงวะหรือว่าเราขายราคาเหมือนกับแซนด์วิชหรือถูกกว่าเนี่ยโอ้ยังไงได้บอกได้เลยเพื่อนนักออฟฟิศเพื่อนนักโรงงานนะเหมาคุณหมดแล้วก็เป็นรายได้ด้วยใช่ไหมอันนี้คืออาศัยความต้องการของเพื่อนแล้วเราไปเติมเต็ม
อ่ะ อ่ะ เราไปเติมใช่
อ่ะคราวนี้มาของพี่บ้าง
อ่ะ
เมื่อกี้น้องยูเนี่ยมองที่เพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะพี่มองที่ location เมื่อกี้ที่น้องยูอาจจะจิ้มมานิดหนึ่งละคือไอ้ของบางอย่างเนี่ยนะเราอยู่ที่เมืองไทยมันอาจจะเป็นข้าวมันไก่เมื่อกี้ที่พูดไปมันก็ไอ้ธรรมดาเว้ยแต่ถ้าไอ้ยกไอ้ข้าวมันไก่จานนึงอาจจะสัก30 บาท40 บาทนะมาอยู่ที่อังกฤษทีเนี้ยโอ้โหมันเปลี่ยนเป็น10
ค่ะ มีไหม
ปอนด์เลยมันเปลี่ยนเป็น500บางทีเป็น700เลยนะมันเดี๋ยวว่าแต่มันแพงเลยนะมันไม่มีให้กินด้วยเนี่ยนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นคราวนี้อ่ะพูดถึงห้องน้องยูบอกว่าน้องยูมีอาจจะมีห้องแล้วก็ปล่อยให้เช่าอันนี้คือคนใน local อันนี้คือคนใน local แต่ลองนึกภาพดูนะถ้าคนไทยที่อยู่เมืองไทยเนี่ยอยากจะมาเรียนเมืองนอกอ่ะ เรียนเมืองนอกอาจจะเป็นเรียนที่เยอรมันเรียนที่อังกฤษเรียนที่อเมริกาเรียนที่อะไรเงี้ยนะแต่สิ่งที่อย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นคือที่พักถ้าเรามีห้องตรงนี้แล้วเราจัดให้เขานะโอ้โหมันกลายเป็นทำเงินทำทองมหาศาลเลยนะอันนี้ใช่สิ่งที่เป็นใช่ไหมหรือบางที
เราทำกันมาแล้วใช่ไหมเราสองคน
เราทำกันหมดแล้วเห็นไหมถึงผมว่าสอนได้ใช่ไหมฮะมันทำเงินทำทองเร็วมากเลยเราเผลอเลยนะจากที่เราเฮ้ยต้องจ่ายค่าไฟเองจากที่เราเฮ้ยต้องจ่ายค่าเช่าเอง
ใช่
ไม่ต้องเลยมีคนมาจ่ายให้แล้วเราอยู่ฟรีคือบางทีเราหารายได้เพิ่มไม่ได้แต่ว่าเราลดต้นทุนออกไปเราลดค่าใช้จ่ายออกไปพอค่าใช้จ่ายนั้นหายไป มันแปลว่ามันก็กลายเป็นเงินเก็บมหาศาลเลยนะลองนึกภาพคนไทยคนหลายๆคนเนี่ยนะชอบฟุตบอลอังกฤษว่าอยากไปดูพรีเมียร์ลีกเราอยู่ในอังกฤษอยู่แล้วเราเป็นคนใน local เราหาตั๋วได้ง่ายๆเลยใช่ไหมเราก็
ใช่
offer ให้เขาอะไรเงี้ยให้เขาจัดมาบางทีบางคนชอบดูหนังเลยคนไหนมีครอบพวกของ souvenir ของที่ระลึกบางทีดูหนังแล้วก็โอ้ยเรื่องนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมก็มี เรื่องนี้ Game of Thrones อย่างเงี้ยหรือว่า
อ่า
Lord of the Rings เงี้ยพวกนี้หนังดังๆทั้งนั้นเลยนะและหนังพวกนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคือเขาทำในอังกฤษใช่ไหมฮะทีนี้เราอีกคนอยู่ในนี้อยู่แล้วอ่ะเราซื้อมาในราคา local แล้วเราก็บวกราคาไปเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยถ้าเราซื้อผ่านเว็บหรือซื้ออะไรเนี่ยแพงมาก
แล้วก็อันนี้ก็มองความสามารถของเพื่อนรอบตัวนะ
นอกจากความต้องการเลยเรามองที่ฝาบ้านมาด้วย
เอาความสามารถของเขามาทำให้เกิดประโยชน์เป็นเงินเป็นทองได้
อืม
บางทีเรามีเพื่อนอย่างเงี้ยที่เขาถนัดในเรื่องของการ ทำคอนเทนต์หรือว่าทำกราฟิกอย่างเงี้ยแต่เราไม่ถนัดเงี้ยแต่ว่าเราถนัดพูดหรือว่าเรามีโซเชียลของเราใช่ไหมเราก็สามารถที่จะตั้งตนเป็นเหมือนโบรกเกอร์จับแพะมาชนแกะได้
อืม ใช่
เราก็สามารถที่จะทำ marketing ให้เขาได้อะไรประมาณนี้นะคะมันก็จะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาโดยที่มันเราไม่ได้ถนัดแต่ว่าเพื่อนเราถนัดแต่ว่าเราอะถนัดอีกอย่างหนึ่งแทนอย่างเงี้ยเราก็มาช่วยกันตรงนี้แล้วยิ่งถ้าเรา co กันเนี่ยมันเป็น
ตรงนี้ก็ win-win เลย
win-win อยู่แล้วและยิ่งถ้าเรา co กันเนี่ยเราสามารถมองไปไกลได้ถึงขั้น ทำเป็นธุรกิจจริงจังได้เลยนะคะเป็น SME ได้เลยนะคะก็คือเหมือนแบ่งแยกงานกันไปเลยเราเป็นแผนก
อืม
marketing นี้
อืม
เพื่อนเราเป็นฝ่าย Product อย่างนี้
อ่า
อะไรอย่างนี้นะคะมันก็
อาจจะมีคนมาแจมบอกจะทำภาษีให้แกอะไรก็ว่ากันไป
ก็คือเพิ่มขึ้นมาได้อีก
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็มาจากการบางทีจับแพะมาชนแกะอะไรแกทำเก่งเอาไหมแล้วฉันหาตลาดให้แล้วเป็นเงินเป็นทองแล้วมาแบ่งกันก็ win-win กันทั้งสองฝ่ายแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจร่วมกันเนาะ คือจริงๆเลยนะพี่บอกให้ฟังนอกจากช่องทางเลยซึ่งมันมีมากมายจริงๆเนี่ยเงินหาไม่ยากผมบอกเลย
เงินหาง่ายมาก
มัน หาง่ายๆใช่
ดีไม่ดีเงินจะไล่ล่าหาเรา นะ
มันอยู่ที่เราเนี่ยจะมองหามันได้ไหมคราวนี้เนี่ยนอกจากช่องทางหรือความหลากหลายในการทำเงินเนี่ยนะมันสามารถพลิกแพลงก็ได้เพิ่มมูลค่าก็ได้หรือทำให้มันยืดหยุ่นยังไงก็ได้ซึ่งอันนี้มันจะเป็นเทคนิคเขาเรียกว่าลองคิดดูแลสินค้าตัวหนึ่งนะหรือของที่คุณมีนะจับมันมาพลิกตะแคง
ทะแยง
หมุนไปหมุนมาเฮ้ยมันเป็นของใหม่เว้ยเดี๋ยวเรามาดูนะคราวนี้เนี่ยพี่จะลองพูดอันนี้มันจะแยกออกมาเป็น3ส่วนที่พี่พูดแบบเร็วๆให้ฟังนะหนึ่งก็คือขายของเดิมในตลาดใหม่คำว่าตลาดในที่นี้เนี่ยมันแปลว่าลูกค้าลองจับดูลองสมมุติว่าเราเอายาดมยาดมนะยาดมเนี่ยผมก็ไปขายอาจจะไปขายที่นู่นที่นี่ร้านค้าอะไรเงี้ยก็มีคนมาซื้อบ้าง อันนี้ธรรมดาแต่ถ้าเปลี่ยนลูกค้าล่ะผมเปลี่ยนลูกค้าเป็นอาจจะเป็นผู้สูงอายุ เออนี่โอ้โหเขาต้องการนะหรือว่าผมเปลี่ยนสถานที่ดูอาไปขายแถวแถว train station อาจจะไปขายแถวสนามบิน มันเป็นที่สิ่งที่ต้องเดินทางโดยเฉพาะไอ้เหี้ยวุฒิอย่างเป็นพวกเรือพวกอะไรเงี้ยที่แบบต้องเมาคลื่นนะโอ้นี่ขายมากเลยนะหรือว่าอย่างภาพอีกภาพหนึ่งอย่างโปรตีน
โอเคนะ
อ่ะต้องคนไปตั้งไอ้โปรตีนเวย์หรือบางทีคนไม่รู้จักนี่คืออะไรวะไอ้กล่องดำๆนี้ไม่มีใครรู้จักเลยนะแต่ถ้าไปวางที่จิมล่ะโอ้โหอันนี้มหาศาลเลยนะแล้วดูว่าของชิ้นหนึ่งเนี่ยนะถ้าเราเปลี่ยนกลุ่มตลาดเป้าหมายให้ถูกต้องเปลี่ยนลูกค้าให้ถูกต้องเนี่ยมันสร้างเม็ดเงินได้นะครับลองจับมันมาทะแยงดูสร้างคุณค่าเดิมแต่เปลี่ยนที่อยู่ให้มันเมื่อกี้ผมก็เอ้ยมันเปลี่ยนที่อยู่ไปแล้วนี่คุณบีคือตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนแพลตฟอร์มแต่จริงๆตรงนี้มันเพิ่ม
ใช่
value ได้ด้วยไอ้ภาพแรกเนี่ยนะมันเป็นส้มลูกหนึ่งธรรมดาเนี่ย
ใช่
มัน
ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตง่าย
อาจจะสัก 50p เผลอๆไม่ถึงเลยอาจจะ 30p เปลี่ยนมันซะบีบน้ำข้นมันเป็นน้ำส้มตัวเลยแล้วบีบมันขยี้มันออกมาบนแล้วก็ใส่แก้ว
ๆแล้ว
เฮ้ยมันราคาขึ้นเว้ยอาจจะเป็นสัก2ปอนด์3ปอนด์เลยก็ว่าไปใช่ไหมอันนี้ตัวหนึ่งนะคราวนี้ภาพอีกภาพหนึ่งคราวนี้ไอ้น้ำส้มมันนั้นนี่ลองมาปักหลอดดูดีกว่าแล้วก็เอ้ยเราอาจจะใส่โรสแมรี่เข้าไปด้วยนะงงๆนิดนึงโหราคาไปตกไป20ปอนด์งงเลยแล้วไปขายเนี่ยอันนี้คือการสร้างมูลค่านะครับคือ add up value ของสินค้าตัวเดิมทั้งนั้นจริงๆมันคืออะไรมันก็คือส้มลูกหนึ่งเท่านี้หรือว่าไอ้ส้มลูกเนี่ยเมื่อกี้พี่บอกว่าน้ำส้มแก้วนึงนะถ้าวางใน3สถานที่เนี่ย มันให้ความรู้สึกและราคาเนี่ยเรียกเพิ่มได้ไหม
เพิ่มได้
ใช่ไหม
ค่ะ
ส้มเนี่ยไอ้แก้วถ้าผมมีน้ำส้มแก้วหนึ่งนะกินมันหน้าบ้านเลย
ก็จะ feel บ้านๆหน่อย
<laughs> ฟิลเลยกินแล้วหายจบกลับไปทำงานต่อหรืออะไรก็ว่าไปใช่ไหม เฮ้ยเอาน้ำส้มแก้วนั้นให้รสชาติเดิมเลยนะและไปวางในร้านอาหารล่ะ
ก็ดีขึ้นมาหน่อย
ราคามันเพิ่มได้ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะหน้าตาเป็นเลยนะแต่แค่เปลี่ยนที่อยู่ของมันคราวนี้เราเปลี่ยนที่อยู่มันเป็นริมชายทะเลเฮ้ยมันโอ้มันได้บรรยากาศ
ว้าว ดูมันดูเข้ากับบรรยากาศ
บรรยากาศได้ด้วยนะในความเป็นส่วนตัวด้วยความฟินนะ สุดยอดไปเลยอันนี้คือสิ่งนะหรือว่าจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มเปลี่ยนที่อยู่ให้มันเลย
ค่ะ
นอกจากจะเปลี่ยนที่อยู่ให้มันในเชิงของ physical คือจับต้องได้เนี่ยเรามาเปลี่ยนในรูปของออนไลน์ดูในรูปของ virtual บ้างจับมันมาอย่างเช่นการทำธุรกิจสมัยก่อนเนี่ยผมบอกให้ผมได้จะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งนะ วิ่งหาทำเลว่าทำเลตรงไหนดีวะหาที่เซ้งร้านกว่าจะเช่ากว่าจะตกลงซื้อขายที่กันได้เนี่ยปวดหัววุ่นวายแล้วก็โอ้ตรงนี้ไม่มีเลยนี่หน้าถนนต้องไปสุดซอยเลยคนหาไม่เจอก็ทำธุรกิจไม่ได้ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนก็ได้เผลอๆนะทำจากที่บ้านเลยแล้วคุณก็วางธุรกิจของคุณวางไว้บนออนไลน์มันเปลี่ยนจากว่าลูกค้าเนี่ยวิ่งเข้าหาคุณ เปลี่ยนเป็นคำว่าของคุณเนี่ยวิ่งหาลูกค้า
ค่ะ
มันมีคนปั่นจักรยานไปส่งที่หน้าบ้านลูกค้าเลยลูกค้าก็สบาย feel ง่ายของคุณก็ขายไม่ทันเลยนะอันนี้คือจุดที่เป็นผสมของเดิมให้มีคุณค่ามากขึ้นเรามาดูมะพร้าวหนึ่งลูกเนี่ยในคือจริงมะพร้าวมันก็คือมะพร้าวธรรมดาและอามาแต่จะไปขายตัดโชะคนก็ดูดน้ำปรูดหมดอาจจะเอาช้อนมาแคะเนื้อ
ค่ะ
2-3 ทีอันนี้คือมะพร้าวใช่ไหมคราวนี้ เรามาเปลี่ยนเป็นให้ขายอุตสาหกรรมทำมาเป็นกะทิ กะทิกระป๋องอันนี้ก็จริงๆก็ว้าวแล้วนะแล้วก็ส่งออกนอกได้ส่งทั้งในประเทศส่งทั้งต่างประเทศได้
ต่างประเทศได้
เป็นแบบธุรกิจแบบจริงจังเลยเป็นมีเครื่องจักรกันชัดเจนเลยนะแล้วก็ยังแปรรูปว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องหอมได้เลยเว้ยเป็นน้ำยาล้างมือก็ได้เครื่องอาบน้ำก็ได้อย่างที่นี่ก็มีครีมอาบน้ำกลิ่นมะพร้าวเยอะ
น้ำมันทาผมมะพร้าวนี่ฮิตนะคะที่นี่
ๆ
ก็ชอบมากด้วย
ใช่ต้องนี่คือการที่คุณเนี่ยจากมันมาตะแคง
ค่ะ
หมุนไปหมุนมาบิดไปบิดมาเปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่ผสมมันไปนะครับอันนี้ก็คือการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะจากสินค้าตัวเดิมเท่านั้นเองนะน้องยูคอร์สนี้นะครับก็จะพูดให้ฟังว่าโอกาสเนี่ยบางทีมันไม่ได้เข้ามาข้างหน้าคุณต้องสร้างโอกาสมันขึ้นมาเอง นะเงินก็เหมือนกันคือต้องเดิน look beyond ไปข้างหน้า what you can see อันนี้คือสิ่งที่สำคัญว่าคุณมองเห็นอะไรมองกว้างแค่ไหนมองแคบแค่ไหนนะบางทีเนี่ยเงินเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวคุณมองไม่เห็นเอง คุณไม่สามารถหามันได้หรอหรือว่ายังไงนั่นคือสิ่งที่ต้องไปถามดูนะคือภาพบางภาพเนี่ย บางทีดูว่าสวยแล้วแต่ถ้าเราโฟกัสแคบลงไปอีกจุดบางจุดเนี่ยสวยมากๆและมีค่ายิ่งกว่าหรือบางทีภาพเดิมกัน แต่ถ้าขยายให้กว้างมันยังมีมุมที่เรามองไม่เห็นอะไรแหละที่เรายังมองไม่เห็นอันนี้คือสิ่งที่จะฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะน้องยูขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเวลา
นะคะ
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในศุกร์หน้า
EP หน้าวันศุกร์หน้านะคะเราสองคนก็ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ